สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับผม เด่นนะครับ 5 6 ไปกับ 8 9 7 1 นะครับ 5 มา 5 6 ครับ 5 8 5 7 5 9 5 1 6 มา 6 8 นะครับ 6 7 6 9 6 1 หลักร้อยนะครับ 9 ครับ 9 5 6 9 5 8 9 5 7 9 5 9 9 5 1 9 6 8 นะครับ 9 6 7 9 6 9 แล้วก็ 9 6 1 เน้นไปที่นะครับ 5 6 5 8 6 8 ครับ 956 นะครับ 958 แล้วก็ 968 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ